สวัสดีค่ะ พบกับคุณ Kru Piyaporn ศิลาอ่อนเช่นเคยนะคะ ในรายวิชาคณิตศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่สาม เรื่องการเขียนตัวเลขฮินดูอาราบิก ตัวเลขไทย และตัวหนังสือแสดงจำนวนนับไม่เกินหนึ่งแสนค่ะ จุดประสงค์การเรียนรู้ นักเรียนสามารถบอกหลักค่าของเลขโดดในแต่ละหลัก และเขียนแสดงจำนวนในรูปกระจายได้ เอาละค่ะ เมื่อทราบจุดประสงค์การเรียนรู้กันแล้ว คุณครูพร้อมแล้ว นักเรียนพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปกันเลยค่ะ หนึ่งจุดสี่ การเปรียบเทียบจำนวน นักเรียนมาดูในภาพนะคะ จากภาพเป็นภาพอะไรคะ เก่งมากค่ะ เป็นภาพสนามฟุตบอลแห่งหนึ่ง ที่แบ่งที่นั่งตามโซนดังนี้ค่ะ โซน A นะคะ มีความจุ แปดพันห้าร้อยห้า ที่นั่ง ถัดมานะคะ เป็นโซน โซน B ค่ะ โซน B มีความจุ สามพันหกร้อย ที่นั่ง และโซนสุดท้าย โซน B ค่ะ มีความจุ หนึ่งหมื่นสองพันสองร้อยสี่สิบห้า ที่นั่ง ทีนี้เราลองมาเปรียบเทียบจำนวนที่นั่งของโซน A และโซน B กันนะคะ เปรียบเทียบ แปดพันห้าร้อยห้า ที่นั่งกับ หนึ่งหมื่นสองพันสองร้อยสี่สิบห้า ที่นั่งค่ะ มาดูกันทีละข้อนะคะ แปดพันห้าร้อยห้า ที่นั่งเป็นจำนวนกี่หลักคะ เป็นจำนวนสี่หลักค่ะ เก่งมากนะคะ เป็นจำนวนสี่หลัก หลักที่อยู่ซ้ายมือสุดของนักเรียนคือหลักอะไรคะ ตัวนี้นะคะ คือหลักอะไรคะ หลักพันค่ะ เก่งมาก เพราะฉะนั้น แปด ในหลักพันมีค่าเท่ากับ แปดพัน นั่นเองนะคะ มาดูจำนวนต่อมานะคะ หนึ่งหมื่นสองพันสองร้อยสี่สิบห้า ที่นั่ง เป็นจำนวนกี่หลักคะ เก่งมากค่ะ เป็นจำนวนห้าหลักนะคะ หลักที่อยู่ซ้ายมือสุดของนักเรียนคือหลักอะไรคะ คือหลักหมื่นนั่นเองนะคะ หลักหมื่น เพราะฉะนั้น หนึ่งในหลักหมื่นจึงมีค่าเท่ากับ หนึ่งหมื่น ทีนี้เราลองมาเปรียบเทียบ สองจำนวนกันนะคะ นั่นก็คือจำนวนอะไรคะ แปดพัน กับ หนึ่งหมื่น นะคะ แปดพัน เป็นยังไงกว่า หนึ่งหมื่น คะ เก่งมากค่ะ แปดพัน น้อยกว่า หนึ่งหมื่น นะคะ น้อยกว่า หนึ่งหมื่น เราจึงใส่เครื่องหมายน้อยกว่านะคะ เพราะอะไรคะ เพราะ หนึ่งหมื่น ก็คือ สิบพัน ดังนั้น แปดพัน จึงน้อยกว่า หนึ่งหมื่น นั่นเองนะคะ ดังนั้น แปดพันห้าร้อยห้า ที่นั่งจึงน้อยกว่า หนึ่งหมื่นสองพั สองร้อยสี่สิบห้า ที่นั่ง หรือ หรือนะคะ หรือในทางเดียวกันเลย จำนวนนี้นะคะ หนึ่งหมื่นสองพันสองร้อยสี่สิบห้า ที่นั่งจึงมากกว่า แปดพันห้าร้อยห้า ที่นั่งนั่นเองค่ะ จำนวนที่นั่งในโซน A น้อยกว่าที่นั่งในโซน C นะคะ หรือ อ่า หรือ หรือ หรืออะไรคะ หรือที่นั่งในโซน C มากกว่าที่นั่งในโซน A นั่นเองค่ะ เป็นอย่างไรคะ ในบทนี้ยากไหมคะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ถ้าไม่ยากเราไปทำแบบฝึกหัดที่ หนึ่งจุดสี่จุดหนึ่ง กันเลยค่ะ หลังจากที่นักเรียนได้ชมคลิปการสอนไปแล้ว เรามาลองทดสอบความเข้าใจโดยการทำแบบฝึกหัดที่ หนึ่งจุดสี่จุดหนึ่ง ในหน้า สิบสอง และหน้า สิบสาม กันนะคะ อ๋อ นักเรียนอย่าลืมเขียนด้วยตัวบรรจงครึ่งบรรทัดนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูขอลาไปก่อน พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย